สมัยเนี้ยพวกแกต้องมีความอดทนไว้ อดทนอะไรวะ ต่อให้แกจะเจอเรื่องอะไรร้ายๆอะแกต้องทนให้ได้เว้ย เกิดเป็นลูกผู้ชายอะ อะแล้วถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิงอะก็ต้องทนให้ได้เว้ย เพราะสุดท้ายแล้วอะ อย่าลืมนะ เราก็ต้องดูแลตัวเองอะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าจะมีใครดูแลเรา ไม่มีอะ <laughs> สรุปแล้ว คนที่ดูแลเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะ จริงปะ ไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราเอง จริงนะ แฟนเราก็อาจจะต้องไปทำงาน เราต้องดูแลตัวเอง ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง แต่ทุกคนก็ต้องดูแลกันเข้าใจไหมแปลกเนอะ มีแฟนแต่ก็ต้องดูแลตัวเอง เข้าใจไหมบางที แต่ถ้าโสดอะโสดก็เป็นอย่างเขียวอะไม่มีภาระอะไรเลย แต่คนรักหนีไปมีผัวมันเลย พูดแล้วเสียพูดแล้วกูเสียใจ